เอาละครับเอาละครับก็ขอสวัสดีเหล่าแฟนคลับบูล็อกทุกๆคนด้วยนะครับในวันนี้เนี่ยเราจะมาทำเกี่ยวสปอยบลูล็อคในตอนที่ สองร้อยเก้าสิบ นั่นเองนะครับแต่ก่อนอื่นเลยนะครับเราก็ต้องขอย้อนความในตอนที่ สองร้อยแปดสิบเก้า สักเล็กน้อยแต่อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็ถ้ากดแล้วเดี๋ยวเริ่มกันได้เลยนะครับก็คือความเดิมในตอนที่ สองร้อยแปดสิบเก้า ใช่ไหมคือตอนนั้นเองเนี่ยตัวของอิซังิแล้วก็รวมถึงทางด้านตัวของไกเซอร์เองเนี่ยเขาเริ่มที่จะไม่มีเนสเนี่ยอยู่ในแผนการในการบุกอีกแล้วนะครับคือเนสเนี่ยตัดทิ้งไปได้เลยใช่ไหมในตอน สองร้อยแปดสิบเก้า พอหลังจากนั้นเนี่ยภาพโดยรวมนะครับจะเป็นการที่ว่าทีมบัสตาร์ดมึนเช่นเนี่ยเขาไม่รู้ว่าจะบุกยังไงใช่ไหมเพราะว่าแผนการบุกเนี่ยถูกทำลายหมดเลยนะครับแต่ด้วยความที่ว่าไกเซอร์เนี่ยเขาดึงตัวประกบเนี่ยมาหาเขาค่อนข้างที่จะเยอะเนาะแล้วมันก็ทำให้ตัวอิซังิเนี่ยว่างนะครับคือมีลินประกบแค่คนเดียวซึ่งตัวไกเซอร์เองเนี่ยก็เลยได้ใช้ไกเซอร์ Impact ใช่ไหมก็ยิงบอลมาให้ตัวของอิซังินะครับแต่ลินเนี่ยก็สามารถที่จะหยุดยั้งได้และลินก็ออกแนวเหมือนสัตว์ประหลาดขึ้นทุกทีทุกทีนั่นเองอันนี้คือภาพรวมในตอนที่ สองร้อยแปดสิบเก้า นะครับมาเรามาสรุปในตอนที่ สองร้อยเก้าสิบ กันเลยดีกว่าลินเนี่ยเขาจะคอยประกบติดนะครับกับทางด้านอิซังิอยู่เรื่อยๆเลยนะครับในขอบเขต สี่ เมตรจากตัวเขานะครับเพราะว่าเขาสามารถหยุดตัวของอิซังิได้นะครับจากพลังทางกายภาพเพียงอย่างเดียวเลยแล้วก็ พี เอส จี เนี่ยส่งบอลต่อไปนะครับไอตัวของชาวเองเนี่ยมันแกล้งที่จะส่งบอลให้กับตัวของลินใช่ไหมแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันเล่นลิ้นนะครับคือมันไปส่งบอลให้กับชิโดแต่ชิโดนะครับเขาถูกคุนิกามินะครับและรวมถึงคิโยระเนี่ยหยุดเอาไว้แต่เขาก็ยังฝืนบอลส่งให้ลินอีกนะซึ่งลินตอนนั้นเองเนี่ยก็ยังอยู่ติดประกบอยู่กับตัวของอิซังิอยู่นะครับแต่จากระยะทางเนี่ยมันไกลเกินไปจากประตูนะครับมันเลยยิงไม่ได้ใช่ไหมในตอนนั้นเองนะครับไกเซอร์เนี่ยเขาได้เข้ามาในทันเวลาพอดีแล้วเขาเนี่ยก็เข้าปะทะกับลินโดยที่ลินเนี่ยมันคิดว่ามันน่าจะหยุดสองคนนี้ได้นะครับนั่นก็หมายถึงตัวของอิซังิแล้วก็ตัวของไกเซอร์ในเวลาเดียวกันใช่ไหมแต่ด้วยความที่ว่าไกเซอร์เองเนี่ยมันเอาชนะลินได้ด้วยพลังทางกายภาพนะครับแล้วก็เตะบอลไปนั่นเองแล้วก็ได้เรียกขึ้นมาว่าไอเวนั่นเนี่ยมันไม่เหมือนกับนายนะซึ่งนี่ก็คือบทสรุปของในตอนที่ สองร้อยเก้าสิบ คือจริงๆเนี่ยมันสามารถอธิบายได้มากกว่านี้นะครับเพราะว่ามันก็มีการปล่อยสปอยแบบเต็มเหนียวออกมาแล้วแต่ด้วยความที่ว่ามันเยอะมากนะครับผมก็เลยคิดว่ามันคงจะไม่ใช่สปอยแล้วแหละเพราะว่ามันเยอะออกมาจนถึงขั้นที่ต้องบอกว่าเป็นตัวเต็มได้เลยนะครับแต่คำพูดอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะไม่ตรงกับการที่แปลออกมาเป็นภาษาอังกฤษสักเท่าไหร่นะครับแต่เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันเกี่ยวตัวเต็มในตอนนี้ก็แล้วกันแต่ถ้าโดยรวมในสปอยตอนนี้มันก็มีประมาณเท่านี้แหละตรงที่ว่าลินเองเนี่ยคือมัน top form มาตั้งแต่ในตอนที่แล้วที่มันเริ่มกลายเป็นสัตว์ประหลาดใช่ไหมแล้วมันเองเนี่ยคือตามประกบตัวของอิซังิแบบว่า สี่ เมตรเนี่ยในระยะ สี่ เมตรเนี่ยคืออิซังิเนี่ยดิ้นออกจากตัวมันไม่ได้เลยนะครับตรงนี้ก็ถือว่าลินเนี่ยแม่ง top form สุดในสนามณตอนนี้นะแต่ไกเซอร์เองในตอนนี้เองเนี่ยคือโดยรวมแล้วก็คิดว่าน่าจะวิวัฒนาการหรือว่าพัฒนาตัวเองขึ้นมาได้อีกขั้นหนึ่งเหมือนกันก็สำหรับโดยรวมคร่าวๆในตอนนี้เนี่ยจะมีประมาณเท่านี้เลยถ้าใครชอบเกี่ยวกับเรื่องบูล็อกเนี่ยก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้นะครับคือเราก็เพิ่งเริ่มกลับมาทำบูล็อกใช่ไหม ซึ่งถ้าใครติดตามช่องเรามาเราก็จะได้ทำบลูล็อคไปบ้างแล้วนะครับ เนื่องจากตอนนั้นที่หยุดทำไปเนี่ยคือเหมือนตามเนื้อเรื่องไม่ทันแล้วก็งงๆก็เลยย้อนกลับไปอ่านใหม่นะครับ คือตอนนี้กลับมาอ่านจนถึงตอนล่าสุดแล้วก็เลยกลับมาทำเหมือนเดิมนั่นเองนะครับ ฝากด้วยละกันเกี่ยวกับเรื่องนี้สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ